สวัสดีครับ ท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องคนทำสวนคือเก่านะครับ พอดีมื้อนี้เกิดพายุฝนนะครับ ฝนตกลงตอนบ่ายๆแล้วก็มีลมแรงหน่อยนิดนึงนะครับ ผมก็เลยพาที่พาท่านผู้ชมมาสำรวจนะครับ สวนกล้วยนะครับ สำรวจในสวนกล้วยในสวน กล้วยหอมทองของเรานี่ล่ะ อ่า ปกติถ้ามีลมแล้วมันจะเฮ็ดให้ต้นลำต้นมันกรอบมันอ่อนมันจะเฮ็ดให้โค่นนะครับ หรือว่าหักเสียหายถ้าเราค้ำบ่ดีนะครับ งั้นหลังจากฝนตกผมก็สิมาเดินสำรวจพาท่านผู้ชมมาเดินสำรวจหน่อยหนึ่งนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดมีมีความเสียหายบ่มีกล้วยอ่าในสวนของเรานี่ข้อหักบ่ลำต้นหักบ่คันเราค้ำบ่ดีแหน่จักหน่อยก็ได้ ครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ มาเบิ่งด้วยนำกัน อันนี้ก็ยังปกตินะครับ แต่ว่าก็จะเอนลงอยู่นะครับ การค้ำนะครับ ผมเอาไม้ค้ำผมก็ว่าอยากให้ส่วนมากผมก็จะค้ำนะครับ ลักษณะการค้ำก็คือให้มันเข้าตามซอกก้านนะครับ ก้านข้างอ่าเครือมันนี่นะครับ นี่ตรงนี้ มันจะมันจะค้ำกันไว้นะครับ จะจะบ่เฮ็ดให้ข้อหักนะครับ จะมัดสองสองจุดนะครับ คือจุดนะครับ จุดแรกก็จุดข้างบนนะครับใกล้ๆข้อนะครับ แถวก้านมันนะครับ จุดข้างล่างนะครับมันจุดข้างล่างก็จะมัดประมาณนี่แหละครับ ครึ่งลำต้นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เราเราไม่ไม่ไม่มัดอย่างนี้มันจะมันจะหักตรงช่วงนี้นะครับ เนี่ยมันจะมามักหักตรงช่วงนี้ครับ ห่างจากอ่าตัวนี้นะครับ ห่างจากไอ้เครือปีที่ออกมานี่ประมาณศอกหนึ่งครับศอกนิดๆนะครับว่าแขนกับว่าถึงยาวถึงแขนนะครับ จะอยู่ประมาณนี้มันจะหักนะครับหักพับลงเสียหายนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินสำรวจไปนะครับนะครับก็จะลักษณะก็อยากจะค้ำมาเวลามันหนักให้มันเอนลงครับไม่ก็ให้มันอ่อนลงนะครับให้มันอ่อนลงนะครับ ก็จะดีเวลาเราตัดเราจะบ่ได้มันบ่บ่ค่อยได้ยากนะครับ นี่ให้มันเอนลงสิครับบ่เป็นหยังครับ เอนลงตามไม้นะครับ จุดนี้ก็ยังปกตินะครับ ปกติอยู่นะครับ โอ้นี่ต้นบักฮุ่งหรือมะละกอนะครับ ผมจะปลูก เอามาปลูกนะครับ เขาเรียกว่าปลูกแซมนะปลูกลงไปแล้วตอน ตอนบ่ทันตัดกล้วยนะครับบ่ทันตัดตัดกล้วยนี่กล้วยมันจะคุ้มนะครับ คุ้มแล้วมะละกอก็จะขึ้นไปแย่งแสงแดดนะครับหน่วยหรือว่าลูกผลเนี่ยเมื่อก่อนมันจะติดอยู่ข้างล่างนะครับ สี่ห้าลูกนะครับอันนี้ก็ขยับขึ้นมาบ่ได้รับแสงมันจะขึ้นหาแสงแล้วก็จะไปติดข้างบนเมื่อได้แสงแล้วก็จะนะครับ ก็จะงามนะครับ งามขึ้นไปเขียวงามต่อไปก็ลูกคาดว่าจะหลายนะครับช่วงนั้นนะครับช่วงบนกำลังเริ่มติดเพราะมันได้แสงแดดนะครับ ครับ ทดสอบนะครับ ครับอันนี้ยังยังปกติอยู่บ่บ่ทันเจอ บ่ทันมีต้นที่เสียหายนะครับเลยอยากพา ท่านผู้ชมมาเลาะเบิ่งนะครับเลาะเบิ่งสำรวจเบิ่งความเสียหายนะครับมันจะเอ็นนะครับผมจะมัด ครึ่งนะครับกับมัดข้างบนนะครับนะมิฉะนั้นมันจะหักนะครับ กล้วยนะครับ สวนช่วงช่วงนี้นะครับผมจะตัดไปแล้วประมาณ เอ่อ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยมันเอ็นๆลงสิผมจะจะชอบมันเอ็นลงสิเวลาเราตัดมันจะตัดง่ายนะครับ ตัวนี้ก็ นะครับอันนี้ก็ใกล้ใกล้จะได้ออกแล้วครับอีกน่าจะอยู่ได้ประมาณสัก สองสัปดาห์นะครับสองสัปดาห์ ก็ก็อยู่ได้บ่ทันบ่บ่ทันสุกนะครับ อีกประมาณสองสัปดาห์นะครับ นี่มาเจอแล้วตัวนี้ไม้ผมจะเอาไม้เล็กใส่ไม้เล็กเกินไปนะครับ มันก็หนักนะครับหนักอ่อนลงมันจะหักประมาณนั้นครับ เนี่ย เห็นบ่ครับ นี่ไม้มันไม้มันเล็กเกินไปนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังก็ค้ำไว้นะครับยังยังบ่ทันขาดนะครับ ก็ถือว่า ยังใส่ได้อยู่ นี่ปัญหามันจะมีจั่งซี้ถ้าเราค้ำถ้าไม้มันอันนี้มันผมไม้ผม ไม้ผมบ่พอนะครับไม้ผมบ่พอผมก็เลย เอาตัวเล็กมาใส่แหน่ นะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหา ยังโอเคอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะ สามสี่หวีนะครับตัวนี้จะออกลูกโง่ไป ลูกโง่เงี่ยวไปทั่วทีปทั่วแดนนะครับ ไปบ่เป็นระเบียบนะครับไปบ่เป็นระเบียบแต่ก็บ่เป็นหยังนะครับ ลูกใหญ่ลูกยาวคือเก่านะครับ อันนี้จะเป็นกล้วยตอสองแล้วกำลังขึ้นนะครับ ปล่อยแป๊บเดียวนะครับแต่หน่อสมบูรณ์สมบูรณ์แบบขึ้นแป๊บเดียวครับแบบต้นนี้ สองสามต้นอยู่ใกล้ๆกัน ถือว่าบ่ ตอนนี้หลังจากสำรวจ ในโซนนี้แล้วนะครับโซนนี้จะประมาณ อ่า เก้าสิบเท่าไหร่เก้าสิบห้าต้นนะครับโซนนี้เก้าสิบห้าต้น นะครับเครือนี้ก็จะ สี่หวีนะครับแล้วก็จะหวีหวีใหญ่แน่จักหน่อยครับคันสี่หวีนี่ อันนี้ค่อนข้างจะขึ้นชื่อแต่ว่าต้นบ่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าลูกก็โอเคนะครับ ลูกอยู่ในระดับเบอร์ เบอร์ L นะเบอร์เบอร์เบอร์ L นะครับ ดูต้นต้นนี้ก็น่าจะอยู่ได้ประมาณสักสัก ประมาณสักสิบวันครับอันนี้ลูกใหญ่มากนะครับอันนี้ลูกระดับจัมโบ้อยู่ครับ นี่เครือนี้นะครับ เครือนี้น่าจะหกหวีนะครับ นะครับนี่ก็เอ็นนะครับเอ็น ก็เอ็นไปเหมือนกันนะครับ ฉะนั้น การ ค้ำนะครับการค้ำก็จะนี่ นี่ก็จะห่างประมาณสัก หนึ่งฟุตนะครับหนึ่งฟุตหรือหนึ่งศอกเรานี่แหละนะครับ ประมาณนี้นะ เราจะพามาดูสวนสวนนี้สวนออกใหม่ตัวแรกอันนี้หอมทอง ท่ายางนะครับพร้อมกล้วยไข่นะครับ อาจจะมืดจักหน่อยอากาศนี่มืด ใกล้ๆจะมืดแล้ว นี่นะครับ ผมค้ำนะครับ นี่ นะครับ อันนี้จะลูกยาว ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ก็สังเกตดูว่า ของท่ายางเนี่ย ส่วนมากจะได้แค่ จะได้แค่ห้าหวีนะครับเมื่อกี้นี่เป็นสวนของก๊อตก๊อตมีไลนะครับหอมทองก๊อตมีไล จะได้ประมาณสัก ก๊อตมีไลจะได้ส่วนมากก็หกนะครับห้าก็จะมีน้อยส่วนมากก็จะหก ถ้าใหญ่ก็จะเจ็ดแปดนะครับ ครับอันนี้กำลัง ตัวนี้กำลังจะถอกปีนะครับอันนี้ก็กล้วยไข่นะครับ กำลังจะถอกปี กำลังจะออกปีแล้วเนี่ยปีกำลังจะออกมาแล้วครับ นี่ครับ นี่อันนี้กล้วย อันนี้เจ็ดเดือนนะครับ ครับเจ็ดเดือนนะครับเจ็ดเดือนเดือน กันยานี่ก็คือเดือนที่แปดนี่เดือนกันยานี่ก็คือ อ่า ออกปีแล้วนะครับออกปีแล้ว นะครับเดี๋ยวภาพเมื่อเบื้องอาจจะมืดนิดนึงนะครับมืดนิดนึง นะครับอันนี้คือ อันนี้คือออกก้อนมูครับอันนี้ออกก้อนมู ลูกยาวนะครับลูกยาวแต่ว่า จะได้หวี ประมาณห้าหวีนะครับ กำลังออกปีทั้งหมดนะครับ กล้วยในป่านี่ก็อยู่ที่ประมาณ ร้อยต้นนะครับร้อยต้นก็จะออกนะครับตอนนี้ออกออกปี จะออกเครือไล่กันไปเรื่อยๆนะครับไล่กันไป คาดว่าตอนตอนสุกก็จะ ตอนแก่นะครับไม่ใช่ตอนสุกตอนแก่ก็จะแก่ไล่ๆกันไล่กันไปเรื่อยนะครับ ก็อาจจะ จะใจเขาออกพร้อมกันนี่ก็น่าจะได้ประมาณวันหนึ่งก็น่าจะได้ที่เฮ็ดอยู่เนี่ยจะได้อยู่ประมาณสัก สามเครือนะครับที่ที่ที่ น่าจะออกได้ไล่ๆกันนี่แต่ว่าแต่เป็นชุดใหญ่ๆนั้นก็คงจะ บ่ได้ครับแต่ว่ามันจะเป็นออกเรื่อยๆครับออกเรื่อยๆนะครับ ถ้าลูกค้ามีออเดอร์จังซี่ก็จะจะออกให้ได้ ทุกวันหรือประมาณเว้นวันนะครับประมาณเว้นวัน นะครับ ต้นจะบ่ใหญ่บ่ใหญ่บ่สูงปานใดนะครับ สูงประมาณสี่เมตรนะครับ แต่ว่าของก๊อตนี่จะสูงประมาณถึงหกเมตรก็มีนะครับ นี่นี่ป่านี่ก็เป็นป่าก๊อตคือกันครับ ก๊อตจะต้นสูงนะครับจะต้นสูงกว่า สูงกว่าของของท่ายางนะครับ อ่าโอ้ มืดแล้วนะครับรู้สึกว่าจะมืดแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเดิน อาทิปลูกไม้นะครับ ตอนอันนี้ลงประมาณวันที่สิบสิงหานะครับ สิบสิงหาสิบกันยาเออ ได้ประมาณ ไม่ใช่ เอ่ออันนี้ลง สิบ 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 สิบสิงหานะครับในเดือนนะครับเดือนนิดๆนะครับต้นประมาณนี้ นะครับ นี่สวนไม้อันนี้ของผมนี่ลงก๊อตก๊อตทั้งหมดนะครับ ก็จะบ่ได้ลงพร้อมกันครับผมจะไม่ลงพร้อมกัน อ่า จะลงผมลงวันละเล็กละน้อยนะครับวันละสิบต้นห้าต้นนะครับลงไปเรื่อยๆนะครับ ลงไปใหญ่ไล่กันไปนะครับ ไล่กันไปกกำลังขึ้นครับตอนนี้กำลังขึ้น นะครับตอนนี้พวกนี้ก็จะไล่ลงมา อันนั้นเดือนเดือนกว่าๆอันนี้ก็จะประมาณเดือนนะครับ นี่กำลังขึ้นติดหมดแล้วฮะติดหมดแล้วที่ผมเคยรีวิว ปลูกให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ ปลูกให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ตอนนี้ก็ติดหมดแล้วครับเหลือแต่จะขึ้นนะครับ เนี่ยอันนี้พวกที่ผมว่า ตอนตอเล็กๆนะครับตอเล็กๆนะครับเนี่ยก็จะขึ้นขึ้นคราวเดียวครับทันกันหมดครับ เนี่ยทันกันหมดถ้าห่างกันประมาณหนึ่งเดือนนี่ไม่มีปัญหาครับ ตัวไหนสมบูรณ์เนี่ย ตัวที่ปลูกหลังหนึ่งเดือนนี้ก็อาจจะ ออกปีออกเครือก่อนนะครับ นี่ นะครับ ครับนี่ติดหมดแล้วนะครับติดหมดแล้ว นี่ เล็กๆนี่ก็อย่างนี้นะครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวทันกันครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องได้มา สามสัปดาห์ผมก็จะมามาตัด ตัดหญ้าออกที่นึงนะครับนี่ออกหมดแล้วนะครับผม ผมมารีวิวให้ ท่านผู้ชมติดตามความคืบหน้านะครับสำหรับผู้ที่ติดตามช่องนะครับ ก็จะเห็น ก็กดฝากกดติดตามเอาไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะ เอ่อพามาอัปเดตนะครับอัปเดตหรือว่ารีวิวตามเป็นช่วงระยะไปเรื่อยหลังจากผมปลูกแล้วผมจะปลูกอาจจะบ่สูตรคือจังคนอื่นเขาลงปลูกนะครับจะว่าเอาตรงนั้นมาล่องตรงนี้ขุดหลุมกว้างขนาดนั้นขนาดนี้บ่แม่นของผมขุดเพราะหลุมหัวมันนี่ ตามที่ผม เคยลงคลิปไปแล้วนะครับ นี่แหละครับถ้ามาเบิ่งว่ามันสิงามมันสิได้ผลส่ำใดนะครับ ฝากกดติดตามช่องเอาไว้นะครับ ว่ามันสิแม่นคือจังผมบอกว่าอันที่ผมพาเบิ่งมานั่นทั้งหมดน่ะ ผมก็เฮ็ดสูตรนี้แหละครับ สูตรนี้ ผมจะบ่ได้ ว่าเอากว้าง ปานใดนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เอาไว้นะครับเพื่อจะได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะความรู้ในการปลูกกล้วยไปนำกันนะครับ ผมก็จะมาอัปเดต ในเป็นระยะเป็นระยะนะครับถ้าท่านผู้ชมมาเบิ่งเป็นระยะเป็นระยะเป็นคลิปเป็นคลิปต่อไปครับ สำหรับผู้ที่ อ่าคิดว่าอยาก อยากออกจากงานประจำนะครับเตรียมเตรียมไว้นะครับเตรียมไว้ เตรียมว่าสิหาหยังสิได้สิสิทำอาชีพอีหยังหรือว่าเฮ็ด สร้างรายได้แบบใดนะครับ อันนี้ผมก็ทดลองนะครับผมทดลองผมเพิ่งปลูกนะครับปรากฏว่าได้ผลนะครับ อ่าลูกก็ได้อ่าหน่อก็ได้ขายนะครับสร้างรายได้ได้จริงนะครับ นะครับ ฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็น อ่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่ยังบ่ทันรู้ นะครับจะได้รู้นำไป อ่า ปฏิบัติไปทำต่อไปนะครับ ครับก็คงจบขอจบคลิป ไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ